ดูวิธีทำนะคะตามนี้เลย เดี๋ยวนักเรียนก็เตรียมแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ เตรียมแพทเทิร์นชิ้นหน้าไว้ ถึงเอวนะคะ กระโปรงก็นักเรียนอยากจะทำกระโปรงแบบไหนก็ต่อเติมได้เลยนะคะ นี่ครูจะเน้นช่วงบนเป็นหลักนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน อย่าลืมลดตรงนี้หนึ่งเซนครึ่งนะคะ เพื่อเฉียงลงด้านหลังจะได้แนบๆนะคะ มีเกล็ดที่นี่ปิดเกล็ดตรงรักแร้ที่นี่ด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนอ่ะมาดูวิธีทำจากนั้นตรงแปดเซนนี้วัดมา วัดมาตรงนี้แปดเซนตรงนี้แปดเซนนะคะ โค้งไว้ โค้งไว้แต่ว่าเราเราไม่ได้เอาที่นี่นะคะเรากิ้งออกมาข้างนอกนะคะกิ้งออกมา เดี๋ยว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 มันจะมันจะโป๊ไปเอาใหม่นะคะ เราก็ปิดเกล็ดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะพอปิดเสร็จแล้วคอที่นี่ตอนแรกครูวาดไว้มันลึกไป ทีนี้ความประสงค์คือเราต้องการ จุดนี้นะคะจุดนี้ให้มันเวลาเราเปิดที่นี่แล้วแถวนี้มันจะได้ไม่ลึกไปนะคะ ตรงนี้จะมีตะเข็บที่นี่นะคะ ทีนี้ก็ตะเข็บที่นี่เราก็จะเปิดที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าออกอันนี้เป็นตะเข็บกลางหน้านะคะสามเซนนะคะยกขึ้นมาสามเซน คือตรงนี้นะคะ โอ้ขอโทษ คือตรงนี้ยกขึ้นมาสามเซนคือตรงนี้นะคะหมายถึงเส้นอกเราอยู่ที่นี่ อ่าแล้วเรายกขึ้นมาสามเซนก็คือตรงนี้อันนี้คือเส้นอกคือตรงนี้จากนั้นช่องที่เราจะสอดอ่า อันนี้ให้ทะลุกันมานี้ ก็อยู่ที่ห้าเซนนะคะอยู่ที่ห้าเซน ก็อยู่ที่ตรงนี้ เอาตรงเส้นบ่าเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เกต ตรงนี้เป็นเกตทรงนะคะตรงนี้เป็นเกตทรง อ่า แล้วก็ผ่าที่นี่เลยนะคะผ่าที่นี่เลย